สวัสดีครับผู้ชมครับวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการซุปตาทีเด็ดนะครับวันนี้ในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับมีการแข่งขันอยู่ทั้งหมดสามคู่นะครับเรามาวิเคราะห์ไปด้วยกันนะครับว่าในแต่ละคู่นั้นมีทีมไหนที่น่าเลือกเชียร์บ้าง ในคู่แรกของวันนี้นะครับก็จะเป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนลีดยูไนเต็ดซึ่งในคู่นี้แมนซิตี้นะครับอยู่อันดับที่หนึ่งของตารางส่วนลีดยูไนเต็ดนะครับก็ยังถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับอยู่ในอันดับที่สิบเอ็ดของตารางนะครับในคู่นี้นะครับแมนซิตี้นะครับปีนี้ต้องบอกได้เลยว่าฟอร์มดีเลยทีเดียวนะครับ เรามาดูฟอร์มเจ้าบ้านกันก่อนนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับสามนัดหลังสุดในศึก เอฟ เอ คัพนะครับถ้วยของประเทศอังกฤษนะครับก็เอาชนะเอเวอร์ตัน สองศูนย์ ในพรีเมียร์ลีกก็ชนะเลสเตอร์ สองศูนย์ และนัดล่าสุดนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับก็เปิดบ้านเฉือนเอาชนะ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่ง ซึ่งฟอร์มของแมนซิตี้ในปีนี้นะครับมาถ้าไม่มองแค่สามนัดหลังสุดนะครับก็ถือว่าทำผลงานได้ โคตรดีเลยนะครับเพราะว่าในสิบนัดนี้นะครับเป็นการแพ้แค่ครั้งเดียวก็คือแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ สองศูนย์ ในบ้านซึ่งหลังจากนั้นนะครับทุกเกมก็เป็นการเอาชนะทั้งหมดเลย ถือว่าเป็นฟอร์มที่สุดยอดเลยทีเดียวในปีนี้นะครับ ต่อไปมาดูฝั่งของทีมเยือนกันบ้างนะครับสามนัดหลังสุดนะครับก็ถือว่าลีดยูไนเต็ดทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับสามนัดหลังสุดก็เป็นการเอาเสมอเชลซี ศูนย์ศูนย์ ชนะฟูแล่ม สองหนึ่ง และนัดล่าสุดนะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็เฉือนชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่ง เรามาดูทัศนะของทั้งสองทีมนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับทีมอันดับหนึ่งของตารางศึกพรีเมียร์ลีกและลีดยูไนเต็ดที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาตอนนี้อยู่กลางตารางนะครับซึ่งแต้มต้องบอกได้เลยว่าห่างกันมากนะครับซึ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับอยู่ที่หนึ่งของตารางเนี่ยห่างจากอันดับที่สอง ถึงสิบสี่คะแนนแต่อย่างที่บอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับปีนี้เหลืออยู่ทั้งหมดสี่ถ้วย ซึ่งล่าสุดนะครับก็เป็นการแข่งขันในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เปิดบ้านเฉือนชนะ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์จากเยอรมันด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วได้กลับมา เล่นในพรีเมียร์ลีกเหมือนเดิมนะครับในคู่นี้นะครับผมคิดว่าเราเลือกเชียร์แมนซิตี้ได้เลยนะผมคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรน่าพลาด ฟันธงคู่นี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ชนะลีดยูไนเต็ด สามประตูต่อหนึ่ง เรามาดูในคู่ที่สองของวันนี้นะครับก็ยังอยู่ในพรีเมียร์ลีกเช่นเดิมนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับการมาเยือนกับแอสตันวิลล่านะครับเรามาดูสถิติสามนัดหลังสุดดีกว่านะครับซึ่งลิเวอร์พูลชนะด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับและในเกมนี้นะครับเมื่อวันที่ ห้าตุลา ปีที่แล้วนะครับที่แอสตันวิลล่านะครับเอาชนะลิเวอร์พูลด้วยสกอร์เจ็ดประตูต่อสองนะครับก็ซึ่งเกมนี้นะครับก็ทำให้นัดล่าสุดในเกม เอฟ เอ คัพนะครับทำให้ลิเวอร์พูลมาล้างอายได้สำเร็จนั่นก็คือถล่มแอสตันวิลล่าคาบ้านนะครับด้วยสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งเรามาดูสถิติสามนัดหลังสุดของเจ้าบ้านกันก่อนนะฮะ ลิเวอร์พูลนะครับต้องบอกว่าช่วงนี้นะครับกลับมาคืนฟอร์มที่ดีแล้วนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเพื่อรักษามาตรฐานของตัวเองเพื่อให้ได้เกาะกลุ่มอยู่ในโซนที่จะไปเล่นบอลยุโรปในปีหน้านะครับสามนัดหลังสุดของลิเวอร์พูลนะครับก็เป็นการเฉือนชนะวูฟแฮมป์ตัน หนึ่งศูนย์ เอาชนะอาร์เซนอล สามศูนย์ นะครับและนัดล่าสุดนะครับเมื่อวันที่เจ็ดเมษายนที่ผ่านมาก็เป็นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับที่ไปเยือนเรอัลมาดริดก็แพ้ให้กับเรอัลมาดริดไปด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่ง เรามาดูสถิติของทีมเยือนกันบ้างนะครับแอสตันวิลล่าสามนัดหลังสุดนะครับก็ยังถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับก็เป็นการเอาเสมอ นิวคาสเซิลด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับแพ้ให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ สองศูนย์ นะครับและเปิดบ้านเอาชนะฟูลแลมไปด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ซึ่งต้องบอกได้เลยว่าแอสตันวิลล่าปีนี้นะครับไม่เหมือนแอสตันวิลล่าปีที่แล้วนะครับ กับสามเกมก่อนหน้านั้นนะครับถือว่าทำผลงานได้ดีชนะรวดสามเกมทั้งเกมยุโรปและเกมในลีกแต่พอออกไปเล่นนอกรังเมื่อไหร่นะครับเหมือนเป็นคนละทีมเลยทีเดียวครับทางฝั่งทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่าผลงานชนะยากขาดแจ็คกริดนะครับยอดกัปตันทีมจอมลุย ก็ไปไม่เป็นเหมือนกันล่าสุดเอาชนะทีมโซนตกชั้นได้เกมนี้ได้พักมากกว่าและเล่นเกมเยือนได้ลุ้นตลอด เจ้าบ้านลิเวอร์พูลนะครับก็ยังเป็นห่วงในเกมยุโรปหรือเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่นะครับซึ่งในเกมนี้นะครับถามว่าลิเวอร์พูลเอาชนะได้ไหมนะครับผมคาดว่าลิเวอร์พูลน่าจะเอาชนะได้นะครับแต่ก็อาจจะเป็นสกอร์ที่ไม่ขาดนะครับสำหรับในคู่นี้นะครับก็เลือกเชียร์ทางฝั่งลิเวอร์พูลนะครับสกอร์ที่คาดนะครับลิเวอร์พูลจะเอาชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ มาดูในคู่ที่สามของวันนี้นะครับก็ยังอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกเหมือนเดิมนะครับเป็นพาเลซจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชลซี ซึ่งสถิติที่เคยพบกันสามนัดหลังสุดนะครับก็คงเป็นทางฝั่งเชลซีนะครับที่เอาชนะไปได้ทั้งสามครั้งโดยการเอาชนะไปก่อนด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์และนัดล่าสุดนะครับที่เคยเจอกันนะครับเชลซีก็ถล่มไปสี่ประตูต่อศูนย์ ดูฟอร์มทางฝั่งของทีมเยือนอย่างเชลซีกันบ้างนะครับก็ถือว่ากลับมาทำผลงานได้ดีนะครับทัศนะในคู่นี้นะครับก็สองเกมหลังสุดที่เจอกันนะครับก็เป็นทางฝั่งเชลซีนะครับที่เก็บชัยมาได้ทั้งหมดทั้งสองนัดนะครับโดยยิงไปแล้วเจ็ดประตูและที่คริสตัลพาเลซได้เล่นในหลังเหย้านะครับอยู่ห้าเกมได้ชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นแบบนี้สถิติเป็นรองมากนะครับโอกาสพลิกเป็นไปได้ยากที่ผ่านมาห้าเกมของคริสตัลพาเลซยิงประตูไปได้ค่อนข้างยากนะครับไม่เกินหนึ่งลูกอยู่แล้วในแต่ละทีมฝั่งทีมเยือนอย่างเชลซีเพิ่งบุกไปเอาชนะ เอฟ ซี ปอร์โตเมื่อเกมล่าสุดนะครับได้เอาเวโกมาถึงสองลูกนะครับโอกาสเข้ารอบแบบสดใส นักเตะกำลังดีใจนะครับขุมกำลังใจที่ดีนะครับไม่มีรายงานในการบาดเจ็บหรือติดโทษแบนใดๆนะครับแต่ก็ได้มาพักแค่วันเดียวจากเกมยุโรปหลังจากเกมนี้แล้วนะครับก็จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของปอร์โต้ในเกมที่สองในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ด้วยความฟิตที่เป็นรองนะครับมีห่วงเกมที่สองของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคู่นี้นะครับผมก็ยังมองว่าเชลซียังเหนือกว่านะครับวันนี้ขอเลือกเชียร์เชลซีนะครับสกอร์ที่คาดนะครับเชลซีก็จะเฉือนชนะไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์
สรุปทั้งสามคู่ของวันนี้นะครับเราก็เลือกเชียร์ทางฝั่งแมนซิตี้นะครับเลือกเชียร์ทางฝั่งลิเวอร์พูลนะครับเลือกเชียร์ทางฝั่งเชลซีนะครับและนี่คือทั้งหมดของวันนี้ครับสำหรับท่านใดที่มีความเห็นอย่างไรนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ